ฝึกอีกโดน
เออ
ในที่เพิ่นซื้อดอกในที่เพิ่น
เออ
เอาในที่เพิ่นซื้อดอกอย่าห่วงนะทีนี้
อย่าฟ้าสิอย่าฟ้า
เอา
ซื้อได้มาเมื่อกี้ที่มาจริงๆพิซซ่าจักหน่อยหนึงอร่อยเลย
กิน
ลบลบลบ
ไป
อ้าวตีครับ กิน
พี่
เอา
อีเอา
มันจะที่ทางไหนวะ
<laughs> มาทีละกินพี่เหรอครับ
ให้เขากินมาโลด
อ้าว
อ้าว บ้า กินเป็นแท้ที
กิน
ไป
หนี
บัดนี้ใครยิงสามบัดนี้
ไปเขาฮอต ไปเขาฮอต
ไปเข้ารถบ่
เออ
ไปเข้ารถ เอา รู้ชี้เหรอวะ
กิน
กิน
ต้องอุดไปเลย บ่อุดทีเลย
เปิดขึ้นอ่ะเปิดขึ้นมาดิ
เพิ่นเขาฮอต
เขาตั้งไหนล่ะ
นี่ดิเขาเปิดมานี่เพิ่นเขาฮอต
อ๋อ
ไม่มีตัวอย่าง
ไปนั่นล่ะ
นั่นล่ะ
ไม่มีตัวอย่าง ไม่มีตัวอย่าง
เอาอีกแล้วเขาวัด เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
เฮ้ยเบา เบา
เดี๋ยว
มันมีตัวไปไปใส่ด้วยนี่เอา
พูดเด้ตัวพูดอ่ะโอ้ย
อย่ามาใบมาข่อยที่ละ
ย่างให้บ่ เอาก็นี่บ่
เสียคู่มันเสียคู่อาจารย์
เอ้ย
ใบ
มาเปิดก็พูดละจริง
เอา
เออ
จ้างเขาไป
นี่ที่ไปเห็นอย่างล่ะ ให้เขากินแล้วตั้งแต่ยิ่งเขาฮอตนั่นน่ะ
เออก็กินตัวนั้นบ่
ยางตัวนี้อื่นไปสิล่ะ ถ้าไม่มีเขาฮอตไม่ตัวฮอตยางเป็นสอง
เออนั่นน่ะเออละขาสอง
<laughs>
ยืน
เขาฮอตได้พ่อบันตังหมด
กิน
ลบ
ลบ
กิน
ลบ
ลบ
ไป
เข้ารถ
เป้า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 
เข้ารถ
เขาแม่งสองตัว
เข้ารถ
ฟังฟัง
มันเป็นมัน
บ่กินนะคะ
เอา
บ่กินนะคะ
เฮ้ยบ่กินเรือเลยบ่ คือบ่ คือเป้าแถว
มันแตกเลยมั้งเนี่ย
มันแปลก
อ๋อ
แตกยังไงเอา
จังไหนเจ้าบ่
มึงอ่ะบ่กินเขามึงยางมาพี่
น่ะ บ่กินนะคะเดียว
ตอนนี้มึงบ่กินเขาหาขายแล้วก่อนเขาบ่หักเราเฮ้ยบ่ได้
เอ้าบ่กินนะคะ
เอาหักเลยไหม
บ่
บ่
กิน
บอกกินหน้าขาวนั่นวะ
เฮ้ย
กิน
นี่เขา
ยอมแล้วอย่าเลี่ยม
กิน
เอ้านี่บอกกินกันหักขาไม่เอา
บ่ยอมรอดกันว่าเอ้ยข่อยชนะได้แล้ว
ไอ้ยังวะ
ยังวะคือแม่มาท่านมึง
มันแมนบ่
มันกินในตาที่แล้วเราสองอ่ะ
มันอยู่นี่ข่อยอยู่นี่
เอาเจ้าบ่กินเองไหมข่อยก็เขาบ้าของฮอดแล้วเนาะ
บ่แม่นมันก็มาหักขาหั่นน่ะ
บ่ฮักแล้วเนาะสิกินสองอ่ะ
มึงอย่าหักขากูนะโมแมนแล้ว มึงตัวกูแล้วตานี่ มึงอย่าเห็นในกล่องนะ
เห็นบ่ทันแล้วบ่มีรีพี่
มันมีเฮ้ย
เรียอาห่างช่วงนะกินสอง หนึ่งสอง
วีอาห้ามใส่วะ
หามใส่
เออเหลือสองเหลือสอง
ไป
เอา
ไม่ใช่เอาไปกินรถเอาไปกินรถ
ไป ไปเลยไปเลย
ไป ไป
หมาเข้าดีปาน
ไป
กินไปเห็นมั้ย
ไป
เอาว่าไป ท่านที่ลบลบปุ๊บ
ล้มหนี
ลบปุ๊บ
มาหนีดีกว่า
ไปหาต่อดิ
เอาไปนี้ อึ๊บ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 
อันนี้ไว้
อึ๊บ
ต้องถูกต้อง ถูกต้อง
ถูกต้อง กินสอง
มาดิก่อน ให้มันเขากินก่อน
อ้าว
กินสอง กินที่
เออที่คนละตัวอย่างนั้นนะ
กินที่
กินสิล่ะ
เอา
เอาเขาฮอตเฮ้ยไกลไป
เฮ้ย เอาหยิบไปหยิบไป
เอาเลือกเอา
เอานี้
ข่าวนี้เอากินสองแล้วบัด
เดี๋ยวเขาจะกินเดี๋ยวจะกินสองฟังพุ่นน้ำ
เอาเลยเอาเลยไป เอ้ยยังลบยังลบ
มันลบยังไงพี่มันกับพี่
นั่นดิ
โอ้ยเอ้ยเอาตัด
ตัวเขาเป็นแนวไว้ เดี๋ยวเขามับเลย ไปบอกเขาว่าตัวเขาแน่น่ะ
ตายแล้วตอนน่ะพี่ละ
มาได้
พี่เลยเด่น ไปเขาฮอตตัวห้อง
เอาเลย
ข้ามแม่ข้ามแม่ข้ามแม่ตัวพุ่นข้ามแม่
เอาไปดีด้วยวะ
ตัวพุ่นหรือว่าข้าม
บ้าครับฝากไป
แล้วตรงนะเมื่ออยากให้เขากินสอง
มามุม
เฮ้ย
ไอ้วอก ไอ้วอก
มามุมมามุม
ไอ้วอก
มามุมพี่
ตัวนี้มันกลับมาพี่
ไอ้วอก
ไปพุ่น มาทันเนาะ
นั่นไง
ตายยังบ่ได้เด้ยังบ่ได้ เออยังบ่ได้
เอา
แล้วเลย
บ่ได้ก็บ่ได้ข่อย
เขาแก่เลยเขาเลยเขากินเลย
เปลี่ยนยังบ่ได้กันล่ะ
มามุม
เอามึง
เอา
ฮอตสองแล้วป่านนี้ฮอตสอง
เอาแม่เห็นยังได้เอาก็สองอ่ะ
จับติดคอมึงนี่ไปใส่
จับกินใจ
นี่แหละมึงไปใส่
นี่ดิ
มึงไปใส่วะ
เอาแม่
มึงจับกู
จับตัวนี้ครับจับตัวนี้
จับตัวนี้เอา
นี่ครับ
จับตัวนี้
เอา
อันนี้จับตัวนี้
มึงตายบาด
เอา
มาแล้วมึงบาด
เฮ็ดได้ได
มาหนีได้บาด
เฮ็ดได้เจ้าอ่ะ
อืม
เก่งนี้เส้นนี้มันแล่นมาเลย วนหนี
โอ้ย
เอา
โอ้
เอา
ลังเลลังเล
เลยไปขึ้นไปหน่อย
เอาแม่เดินตะวันกันเลยตัว
ขึ้นไปหน่อยขาเดียวเออน่ะ
ไม่เดินครับ
มาแถวนี้
มาทางนี้ดีกว่าเอา
เออ
มา ไปใส่กับไปโลดแบบนี้เอามาไปแล้วตายแล้วนั่นน่ะ
เอานี่ละอันนี้ละ
จับไปตาแนง
ตาไหน
เนี่ยโอ้ย
ตาไหนโอ้ตาไหนโอ้ ตาไหนเก่ง
เอาดิเอา
ขารถ
นั่น
แพ้
ยางเลย
มันยางๆนี่
แพ้ครับโอ้แพ้แพ้แพ้ตัวหนาได้ปะ โหดที่สุดอ่ะเอาแม่ บ่เก่งจะขึ้นมา ลงสนามเลยอาจารย์ไปบอกนะฮะรุ่นอ่ะ
จะได้เป็นอาจารย์
ยิงสองเข้ารถ
นะ
ไปปล่อยเขาฮัดปล่อยเขาฮัดปล่อยเขาฮัด อันไหน
กินข้อมึงเดียว
ปล่อยไปก็ได้เนี่ย
ปล่อยกับปล่อยใช่ไหม
วัดวัดวัด
อู้เรื่องอ่ะ
วัด
เสียดายเดี๋ยววะเอาขนาด
เออ
เอา
ยางตัวใดปะเนี่ย
จักเลียวพี่
เอาไปแม่มันตายางเลยเนี่ย ตอนนี้นะว่า
เฮ้ยเฝ้าต่อให้หยังล่ะ อย่าเฝ้าต่อ
เริ่มกดดันแล้วเด้บ่ต่อกับบ่ต่อเอา
เขาต่อไปเลยเนาะต่อไปเขากินผีเลยเนาะ
ว้าย แม่
ยังไงที่มึงต่อซะก็เรียบร้อย อย่าเฝ้าต่อเอ้าบัตตาเนียถึงคิวแล้ว
ต่อได้บ่
เหลือมันที่เบิดตายาง
เฮ้ยพี่บางอย่างพี่
หอยบ่มีหมากยางเลยเนี่ย
มาเออนั่นละ
มันหมดแล้ว
เดี๋ยวเบิดแล้ว
เดี๋ยวเจ้า
ผมเบิดเดี๋ยวนี้
เออนั่นแหละบ่เออนั่นแหละก็ได้
ต่อขาฮอต ต่อขาฮอต
ต่อใส่บ่า
ต่อใส่
ไปแม่
เออขึ้นนี้ว่ะ
เดี๋ยว
ขึ้นนี้
เออขึ้นมาแล้ว
นี่มึงก็ย่างได้
โอ้
ย่างไม่ยังไง
ขึ้นมาได้แล้ว
ไม่หันถึงสองเหรอ
ขึ้นมาเห็นไหม
ฮะ
เพิ่นที่แง่สอง
เออเห็นไหมเห็นไหม
แง่จังไดวะ
เอาเขาขึ้นไปหนีเพิ่นก็ยิ่งมีเด้อเขากินนี่ตกสองปีเด้อ
แง่มามึงก็กินตัว เนี่ย
เออ
แง่มาที่ล่ะ
เออเออ
เว้ยกูอยากด่ามึงอ่านหมากอ่านเขาอย่าอ่านเฮา
พี่
เอาไปเอายัง
มากัน
เอาละ
เอายัง
บัดเนี่ย
นี่ตอนนี้
เอาร่างนั้นกับมีเด้อาจารย์นั่นน่ะ
นี่คือกัน
เออเดี๋ยวบอกให้เขากิน
เอาเลยอาจารย์
ตัวนี้เขาแง่เขากินตัวนี้ตัวนี้กินได้เบิด
หนึ่งเขา กินหนึ่ง เอาลอง
ไปเงี้ยตัวพี่ดิ
มือลองให้มันสูสีกัน
มึงกินตัวใดเจ๋ง
ถือสอง
กินทั้งคุณถึงสองแต่กินตัวนี้คนละตัว
เอากินตัวนี้เนาะ
เออ
ตายอีกเลย
ตายแล้ว
ยานเนาะ
เดี๋ยว
ต่อของวัดเนี่ย
แล้วเขารัด
ต่อรถ เอาฮอตเลย เอาฮอตเลย โอ้ยหาเอ้ยโอ้
เฮ้ยหามาเลย
ย
เอาครับโอ้
โอ้ยมาท่านมาเอ้ยเราอยู่อันนี้ลบออก
เอาดิเอา
เอาวะเอาวะ
เหมือนหลายนะครับเหมือนหลายนะครับ
ใส่หมดเลย
เหมือนหลายนะครับ นี่เราขึ้นไปแง่นี่เหมือนสองเหมือนสามหมดแล้วกองจุ่มกุ่มไปเลยนะมากอ่ะ
มองจุดปุ่มเลย
เอา
เขาจะนี่แล้ว
ละ
ตานี้ เอา
ลบแล้วตายได้ที่ตายไรแต่
เอาใส่สองฝาให้เด้อ ตายหลาย
บ่ตายนี่
ตาย
เอาบาท
แม่มึง
เอาไม่เจ๋ง
เอาบ่ได้พี่เอาขึ้นนี่ก่อน
มึงยังเอาบ่ได้
นั่นแหละเขากินพี่มึง
เดี๋ยวมึงจะฟัง
ตันเลยเนี่ย มากก็ได้เนี่ย
ไปเข้าฮอต
แต่บ่ได้มันหนีมาเนี่ยมดทางยางละหมดตาย
เอาจับนี่นะ
เดี๋ยวกู
นี่ละเราออกมาได้แล้ว
เออเอาฮอต
ออกมาได้เราออกมาได้
เดี๋ยวนะกากฮอตดูกัน
<laughs> กินสองเหรอครับ
ไป
กินสิล่ะยางแหวงเอากินสอง
นี่แหละกินนี่แหละ
เอ้ยไปเห็นหมดเนี่ย มึงอยากกินทางไหนเจ๋ง
นี่
กินกิน
ป้าผมกระเบิง
แมนเพิ่งจะกินสองแล้วนำฮอตขึ้น
บ่าเอาละ
มีตัวเดียว
งานไปยางไปซื่อๆมันเป็นอย่างไร
เดี๋ยว เสียอาจารย์เนาะ เสียโคตร
เอาไปกินเป็นอย่าง
จับกินเขาจับกินสองเลย จับกินสอง
เอาเร็วๆเดินถาคนบอก
เอากินเลย
เออจับกินสอง
จับแมงลูก
กินสอง
เอาจับกินสองจับกินนี่ไหม
เออกินสอง
เขากินสอง
สองดี
แล้วเขากินนี่อีก
สอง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 
เขาลบกันเลยเหรอเขากินสองเลยเขาอ่ะ
เดี๋ยว
เอา
ใจเย็น
กินสอง
ๆเบิดซะหน่อยว่า
กินสอง
เอาคนไปจับกินดิ
เอาเสื้อมึง
นี่กินสองกินสองนี่แม่คอยกินสองนี่แม่
อุดไปดิ
อุดดิล่ะ
เอา
เอาดิล่ะ
เอา
อุดส่วนตัว
ยังเขาว่าสองอันสามอัน
ใส่ มันคำว่านี่ อุดแล้ว เอาไป
เอาจับกินสองมา
จับกินสอง
ใส่จับใส่เลย
เออ
ฮอตมันอยู่จังสันมัน
เขาหนีไปบนเขากินสอง
เอากินสอง
เออ
กินกับกินนี่ล่ะ
เออเขากิน
เอาแล้ว เอา
เออ
บ่แพ้ก็ชนะละมีสองหมากเลยล่ะ
มึงถือสอง
เพื่อนบ่
มาถึกมาถึก
มาถึก
มาถึก เออเขาก็อุ่นอีกเขา
เอา
เอา
เอาอีหยังอ่ะ
เดี๋ยว
กินสอง
กินตัวนี้ดิเงี้ยมึงเอาลงมา
ถอยหลังอย่าไปถอยหลัง
นี่ยางฮอตป่ะ
เขากินมึงเห็นบ่เขาจับกิน
เห็นอยู่
เขากินนี่เขากินตกนี่
ไอ้เขาฮอต
เนี่ยมาจับ
นั่นไปบ่ได้แล้ว
ตอนนี้มีเขาก็เขาจับกินมึงไงเก่ง
ไปเลยช่วงนี้มันกินนี่ด้วยเนี่ย
เนี่ยถอยมาสุดดิได้กินสองเลยเก่า นี่ถอยมาสุดดิ ถอยมาสุดดิ
กินโดนเนี่ย
มาได้ มึงเขากินตกพี่
เอาไปของฮัดไปของฮัดไปเพิ่นไป อย่าไปเครียดอย่าไปเครียด
ตายอีก
กินกินก่อนกินก่อน กินก่อนกินก่อนกินก่อนเขาก็กินคนนี้
กินก่อนกินก่อน
โอ้กินคักกินแน่เลย
หลายอาจารย์เลยบอกนี่แหละเถียงมาที่เถียงอ่ะ ไอ้วันอย่างไหนนี่ ฝึกไห้เมื่อวัน กินสองหมากเก้าได้ไหมไง มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เอา โอ้เสียดายเดี๋ยววะ
สาม
เดินใหม่ที่ไหน
บ่ฮอด โอ้เสียดายเดี๋ยววะ เสียดายหมายถึงว่าเอ้าแง่วะเนี่ย อยู่สั่งมั่งพี่แหลมอยู่สั่งมั่ง อยู่สั่งมั่ง
เอาไปโลดเอากินมันน่ะ
ไป
เหมือนกันมานี่มานี่
ขึ้นมาเด้อ ไปเอาอ่ะ
มานี่
มันตัวยางแล้ว
วัดอยู่
เอาฮอด
เขาฮอตตัวเฮา
ไป ทำไมสามอ่ะเอ้าหนีไปซะถึง เอากินสองมาโลด
กินสองมันโหลดเป็นยัง กินสองน้องไหลไป
ไปเอาหนี โอ้ยขาดว่าตานี่
นั่นเห็นบ่
เอาจมจม
โอ้ คนนี่วะ
กุลตา ไปเมาโอ้ยไปเนี่ยตาเนี่ย
โอ้ย
เอาไปนี้
ถือว่าแพ้ขาดอีกละ
เดี๋ยวก็ไม่เล่นด้วยอีกเนาะ
เออ
เอาอืม อืม
เปลี่ยนทางแล้วเปลี่ยนทางแล้ว
อืม
เขากิน
ไป
มาเกาเอาออก หืม
อืม
เครียดละ
อืม
เครียดละ ไปไม่ได้แล้ว โอ้ย
มีตัวยาง
แม่มันขาดกว่า
มันสิยางใส่ ยางที่เป็นโรดทั้งมันตัวยางเขามากินอยู่ทางมา ยางในตั้งเดียว ไปของวัดกัน
เอ้าคือผักมันวะ
เอาเพื่อน
ไปเขาต้องพุ่นละ
อ้า เอา จับดิล่ะ
สองสองอย่างนี้
เอามันหลบยัง
เอาดิล่ะกินเกลือเหรอ
ขาบ่ได้ตายเฮา
เขากินสองมาหลดไปยัง
ตายเฮาตายครับตัวผู้หญิง
กินสองคือกันแล้ว
อ๋อกินสอง
ตัวผู้หญิงนี่ มันกินสองห้องขามันก็แง่หุ่นหรือเรา
เอาออกมาดอกมาหลอกล่อ
เอากินก่อน
กินคนละตัวที่เฮา
มาได้
โอ้ยบ่ได้ หนี
อืม
เข้ารัด
เข้าแม่
เดี๋ยวฟัง โอ้ยบ่ถึงตอนนั้นเดียว แม่นบ่ ผ่านได้น่ะ
ฮะ
แม่นบ่ถามแล้วมัน
จะใส่มึงมานี่ก็มึงมานี่ก็ได้เอาเนี่ย
ว่าเดินแล้ว
เอากินได้แล้ว
แล้วขี้เกียจ
ฮะ
กินมัน
เอากินดิล่ะ
กินตัวพี่ตัวท้าย
ว่าเขาปล่อยมันเอาแบบโกโก้เป็นยังไง
ใส่
เนี่ยแล้วกินแบบไข่บ่เท่านั้นล่ะ
ปล่อยไปพูดนะ
อืม
ปล่อยพูดราคาได้ใดบัด
เมื่อขาแล้วปล่อยกินเนาะยังมา
จับกินสองมันนี่
เอาแม่เริ่มกินยากแล้ว
จับกินสองมันนี่
จะกินสองเอาแม่
นี่กินสองเดียวนี่ กินสองมันนั่น
เอา
กินสอง
ทำใจแฟนเพลง
เงียบ เพื่อนกินสองป่ะ
กินที่ละสอง
มึงก็กินสอง
กินสอง เอาละ คือกัน ไม่เสียเปรียบ
ไม่กินฮอตมัน
จับหน้าไปได้ไปกินเจ้าเลย เรายังไม่ได้นะ มาอย่างนี้
อืม
จับกินสอง กินอีกว่าพะไง นี่ หมดเลยวะ เอา
กินไปตามได้
เนี่ยกินลาเวนเดอร์มาวะ
นี่แหละเพื่อสุขภาพ
ไปก่อน
กินฟรี กินฟรี
กินที่ล่ะ
พี่ใส่
นี่เด้
กินเนี่ยมาจับทางนี่
มันจะย่างใส่เอา
นี่เลยฮอดเดี๋ยวแล่นไปแล่นมานี่เดี๋ยว
โอ้เนาะมันแหลกสุดเลย
โอ้ยเดี๋ยว
ยังไม่ถึง
วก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  หนีดีกว่า
ตา เดียวตาเดียวตาเดียว
พลาดบ่ เอาหันเสืออาจารย์โคตรก็ระฟังเลยนะ เอาเสืออาจารย์เนี่ยมือเนี่ยตาเนี่ย
สุดพี่
เอา
เอาสุดป่ะ
สุดพื้น
โอ้หนีดีกว่าว่ะ
โอ้ยอาจารย์คันแขวแล้วดินะ
เอ็นอยู่เนี่ย มาหนีเนาะ
เออถ้ามึงหนีตัวนี้เขาก็ขาฮอด
มานี่มาจับแล้วนี่มัน มาจับสายนี่ฮอตเลย
ไปนี่ไปไหนเนี่ย
ฮอตแม่มาสายนี่ยังว่ามันหมดยางมาได้เลยนี่แม่
เอาแม่เอา
มาจับนี่เส้นนี่แม่
ลองมึง เอาเลย เอาเจ้าเสียคนเหรอไปเยี่ยเจ้าตายแล้วเอาเจ้านี้กลางมาเนี่ย
เอาโลน่ะ มันจะมานี่มันไปใส่มันยางใส่ยางนี่แม่เออมันเข้าทันได้นี่วะ มันออกมานี่ได้เนาะ
เอาละ
มันได้ทำนั่นละ
เลือดทรงแล้วโค้ชน่าจะโดนมาวันนี้
โดนหนักแหละเครียดแหละเอาขึ้นมาอาจารย์
เขาออกมัน
หยิบไปไหนหยิบไปไหน
มึงออกมาหนีบ่า
เฮ้ยฮอตบ่
มึงอ่ะเออ เอาตัวนี้บ่ยางเอายางมานี่แม่เอา
<laughs> กินเดือนมาได้
เออ
มันติดยางกูได้เลย
เอาไว้ดีก่อน
<laughs> ไปใส่แล้วล่ะ
<laughs> เอาเจ้าไปไหนเจ้าก็ไปไหนมาได้กัน
เสมอเสมอ
เนี่ยตอนเนี้ยเจ้าไปไหนมาได้เจ้าไปทางไหน
ไม่พูดมาดีวะอย่างนั้นสิ
ที่ขาทำเก่าตัวไปไกลยังอยู่ไกลนี่
แม่มันออกมาได้เลยเนี่ย
ครับบ่
<laughs> เจ้าว่าออกอย่างนี้วะ
บ่
ป้าบไปดีเอา
บ่ได้ เขากินมึงก็เสียเปรียบตัวมึงได้แค่นี่ก็แต่แล้วเดินได้แค่นี้เออ นี่จะโยกอ่ะฮะ
เอาหัน
ทำไปตอนนี้
เอาพลาดแล้วอาจารย์ เอาแม่
นี่เอา
เอาแม่พลาดแล้วไปจอดไม่แล้วกินแม่
กินอะไรกินอะไร
ไปจอดไม่แล้วเนาะ
เอา
จับกิน
เอา
จับกิน
เสมอ
เอาบ่เสมอดอก
เสมออย่าแหลมใคร
เอากันนะ
เสมอ
โอ้บอกต้องมีละ